เที่ยวในอดีตประเทศออสเตรเลีย เมื่อเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2542 จากซิดนีย์เราต่อเครื่องไปแครนไปพอร์ตดักลาสเพื่อจะไปดูแนวประการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราซื้อทัวร์ของ Quicksilver เรือจะนำเราไปที่แท่นจอดเรือเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ ในทะเลใกล้กับแนวประการังที่สวย เรือจอดให้เราได้ทำกิจกรรม ได้ดำน้ำและนั่งเรือกระจกดูปะการังใต้ท้องทะเล ดำน้ำเสร็จเริ่มหิวแล้วสิ อาหารกลางวันที่เขาจัดให้เราเยอะมากแล้วก็อร่อยด้วย กลับถึงฝั่งถ่ายรูปบอกลาคุณลุงคุณป้าเพื่อนร่วมทริปของเรา พอร์ตดักลาสเป็นเมืองที่น่าเที่ยว มีอ่าวสำหรับจอดเรือยอชต์ของบรรดาเศรษฐี หลังจากพอร์ตดักลาสเราเดินทางต่อไปอลิสสปริงแล้วก็ไปหยุดพักที่แอสร็อกเพื่อไปเที่ยวภูเขาหินที่ชาวอบอริจินเรียก Uluru
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
ช่วงที่เราไปอากาศร้อน
I drink straight,
แล้วมีแมงเหมือนแมงวันอะแมงวันเยอะเลย
heart it race. So catch
เราไปเยี่ยมหมู่บ้านชาวอบอริจิน นักท่องเที่ยวสนุกสนานกับกิจกรรมของชาวอบอริจินค่ะ ภูเขาหินแอสร็อกหรือ Uluru มองเห็นแต่ไกลก็ไม่ใหญ่ แต่พอมาถึงใกล้ๆ โอ้โหมหึมา ประกายขึ้นไปไม่สูงนักก็ต้องเปลี่ยนใจเพราะว่ากลัวกลิ้งตกลงมา มันไม่มีที่เกาะ มีแต่มาร์คที่ขึ้นไปคนเดียวจนถึงข้างบนสุด เห็นบอกว่าข้างบนเป็นที่โล่งกว้าง นั่งรอมาร์คจนมาร์คกลับลงมาแล้วก็ลงพร้อมกันเพราะไม่กล้าลงคนเดียว ขนาดค่อยๆถัดก้นลงมายังจะตกยังจะกลิ้งเลย ส่วนพ่อรอข้างล่าง เช่นเคย
I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
ที่พักมันอยู่ที่
You sip wine, I drink straight.
เดียวเต็มหมด
Don't waste time
เกือบไม่ได้ ที่นอนนะเนี่ย
to my place. I feel my heart it race.
อาหารเย็นมีปิ้ง ย่าง
So catch me if I fall.
ซื้อที่เขาเตรียมไว้มาทำเอง ได้ลิ้มรสเนื้อแกงการู เนื้อจระเข้ก็ที่นี่แหละ
Can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
รูปรันเวย์เก่าในสนามบิน
Place.
วันหนึ่งมีเครื่องมาลงไม่เยอะ พอเครื่องออกไปแล้ว สนามบินก็จะโล่งไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เลย จากแอร์เยอร์สร็อกเราข้ามฝั่งไปที่เพิร์ธเพื่อไปเที่ยวเวฟร็อก จริงๆอยากไปมังกี้ไมล์ไปดูเขาป้อนอาหารปลาโลมาที่ชายหาด แต่เวลาไม่พอเลยไม่ได้ไป รอชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมและ Subscribe ค่ะ